สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว แล้วก็สมาชิกผู้ที่เข้าร่วมโครงการทำนา3ไร่ได้ผลผลิต10 ตันทุกท่านค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่แปลงนาสาธิตของศูนย์สาธิตการตลาดค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 25 ตุลาคม 2564 นะคะ วันนี้ค่ะเราก็ได้ทำการฉีดพ่นสารชีวพันธุ์กระตุ้นความหอมในข้าวหอมมะลิ ก็คือ MA401 แล้วก็ MA402 ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราก็ฉีดเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ แล้วก็ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเราฉีดในช่วงนี้ก็จะทำให้ตัว MA401 แล้วก็ MA402 มีประสิทธิภาพช่วยกระตุ้นความหอมทำให้ข้าวของเราหอมมากขึ้นค่ะ แล้วเราไปดูอัตราการผสมกันค่ะ ค่ะสำหรับอัตราการผสมนะคะ MA401 แล้วก็ MA402 อย่างละ 20 cc ต่อน้ำ 200 ลิตรค่ะ ซึ่งทั้ง2ตัวนะผสมลงในภาชนะเดียวกันเลยนะคะ สำหรับน้ำนะคะ เราต้องใช้น้ำที่สะอาดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคในนาข้าวของเราค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการฉีดพ่นนะคะ เราก็จะเน้นในส่วนของลำต้นแล้วก็ใบค่ะ ค่ะหลังจากที่เราฉีดพ่น MA401 แล้วก็ MA402 เราก็จะทำการปล่อยน้ำออกจากนาข้าวค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีความประสงค์ที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมแปลงนาสาธิตของศูนย์สาธิตการตลาดของเรา ก็สามารถแวะมาได้ค่ะ แปลงนาของเรานะคะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคูชัย ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ